สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน กลับมาเจอกันเช่นเคยครับ ตามที่ได้นัดหมายคุยกันไว้ว่าที่ได้ได้นำสูตร ล็อก ปักหลักสิบบนล่างนะครับ มาแล้วครับล็อกปักหลักสิบบนล่าง ก็ให้สมาชิก นำไปเก็บไว้เลยครับ ใช้ได้ตลอด นะครับใช้ได้ตลอด สูตรล็อกปักหลักสิบ ถ้าท่านได้ เลขปักหลักสิบมาหนึ่งตัว ท่านก็เอามาเทียบสมมติว่า สมาชิกได้ หนึ่ง อ่า ก็เอามาเทียบที่ล็อกหนึ่งนะครับ ปักหลักสิบนะครับหลักสิบอย่างเดียวครับ หลักสิบหนึ่ง มันก็จะมีหนึ่งห้า อ่าเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหก อ่า ถ้าท่านได้ สอง มาดูที่ล็อกสองครับ ล็อกสองก็มีสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองสี่ สองสอง สองหนึ่ง สองห้า สองสาม บนล่างนะครับปักหลักสิบอย่างเดียวครับผม ถ้าท่านได้สามมาก็มาดูที่ล็อกสามก็มีสามหกสามเก้าสามสอง สามสามสามเจ็ดสามหนึ่งสามแปดสามห้าสามศูนย์ นะครับ ถ้าได้สี่มา แม่นๆก็มาเทียบที่ล็อกสี่สี่ศูนย์สี่แปดสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สองสี่หกสี่สามสี่สี่นะครับ ล็อกสี่ ล็อกห้าก็ ท่านเอามาเทียบนะครับ ล็อกห้าก็มีห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่ห้าหนึ่งห้าเก้า ห้าสาม ห้าศูนย์นะครับ อ่าได้หกมาเอามาเทียบที่ล็อกหก หกแปดหกห้าหกเก้าหกสี่หกเจ็ดหกสอง หกหนึ่งหกสาม หกศูนย์นะครับ ถ้าท่านได้เจ็ดมา ท่านก็เอามาเทียบที่ล็อกเจ็ดนะครับ ล็อกเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดแปด เจ็ดสี่นะครับ ได้แปดมาก็มาเทียบที่ล็อกแปด แปดมีก็มีแปดหก แปดแปดแปดสาม แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดห้าแปดเก้าแปดศูนย์นะครับ ถ้าได้เก้ามาก็ มาดูที่ล็อกเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าห้าเก้าสี่เก้าสอง เก้าเจ็ดเก้าเก้า เก้าหกนะครับ ถ้าท่านได้ศูนย์มาก็มาดูที่ล็อกศูนย์นี่ครับ ล็อกศูนย์ก็มีศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับสมาชิกที่ สถิติ ห้าสิบงวดบนไม่เคยพลาดนะครับ ถ้าปักหลักสิบแม่นๆล่างห้าสิบงวดพลาดไปแค่สามงวด นอกนั้นเข้าตลอดครับ ผมเห็นว่ามันเข้าดีผมเลยนำมาฝากสมาชิก เอาไปไว้เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเอาไปเทียบล็อกนะครับ เอาไปเทียบไปเลยครับ อ่าสมาชิกแคปได้บ่ครับ แคปได้บ่ เดี๋ยวเราสักแป๊บนึงครับผมจะ ขยายเขาหน่อยนึง เห็นชัดบ่ครับ แป๊บนึงครับ อ่าโอเคครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ถ้าจริงท่านใดสนใจเก็บไว้ เอาไปเทียบนะครับเด้อ ถ้าท่านได้ปักหลักสิบมากมาเทียบปั๊บ ได้หาได้หนึ่งปักหลักหนึ่งล็อกหนึ่งได้สองปักหลักสองได้สาม กระเบื้องล็อกสาม ได้สี่ล็อกสี่ล็อกห้าล็อกห้าได้หกล็อกหก ได้เจ็ดล็อกเจ็ดได้แปดล็อกแปดได้เก้าล็อกเก้าได้ศูนย์ก็มาดูล็อกศูนย์นะครับ ครับ สุดท้ายก็ขอฝากสมาชิก ทุกท่านที่สนใจ ก็เก็บเอาไปไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเห็นมันเขาดีเลยนำมาฝากสมาชิกทางช่องนะครับ เอฟ ซี ของผมนะครับ ให้ท่านเก็บไปไว้นะครับ รับรอง มีชุดนี้ไว้ ท่านอาจจะถูกหวยบ่อยนะครับ ครับ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามก็ ขอให้ อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้ออย่ากีไปจน คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เงินทองอะไรมาเทมานะครับ ให้มีท่านใดที่ทำงานก็ให้มีการเลื่อนตำแหน่งขึ้นสูงๆเป็นเจ้าเป็นนายคนนะครับเด้อ ครับสุดท้ายก็ขอให้คำว่าสวัสดีครับ พอคลิปหน้าครับผม